สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City ก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิป เริ่มต้นกันที่ ข่าวลือการเชื่อมโยงนักเตะกับเลสเตอร์ซิตี้แล้วก็คู่แข่งรวมถึงเทมมี่อับราฮัมอีวานโทนี่พอล ป็อกบาแล้วก็วินเฟรดเอ็นดีดี สโมสรต่างๆกำลังเตรียมความพร้อมสำหรับช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากการแข่งขันฟุตบอลในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด นี้ใกล้จะถึงบทสรุปแล้วแต่สำหรับเลสเตอร์นั้นมันไม่ใช่โดยเบรนแดน ร็อดเจอร์นะครับพยายามที่สร้างทีมของเขาสำหรับฤดูกาลต่อไปเลย ในขณะที่เลสเตอร์ต้องมุ่งเน้นในการเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมเพื่อการันตีในการจบสี่อันดับแรกในพรีเมียร์ลีกแล้วก็กำชัยในศึกเอฟเอคัพรอบชิงชนะเลิศกับเชลซีแต่ข่าวลือเรื่องการย้ายทีมสามารถพลิกผันได้ตลอดเวลาเลสเตอร์ได้รับการเชื่อมโยงกับข้อตกลงที่เป็นไปด้วยอย่างมากมาย โดยมีนักเตะหลายคนอยู่ใน list ของเลสเตอร์ด้วยเหตุผลนี้นะครับจึงมีข่าวล่าสุดและการคาดเดาจากในและรอบๆ คิงเพาเวอร์ส Stadium หมดคู่แข่งไปหนึ่งเลสเตอร์ซิตี้นะครับอาจจะรับเพิ่มโอกาสในการคว้าตัวอับราฮัมหลังจากที่เดวิดมอยนะครับกุนซือของเวสต์แฮมยูไนเต็ดยอมรับว่าทีมไม่มีกำลังทรัพย์มากพอที่จะซื้อตัวแทมมี่อับราฮัมกองหน้าของเชลซีมาร่วมทัพ คุณค้อนตกเป็นข่าวว่าต้องการหากองหน้าคนใหม่เข้ามาเสริมทีมในซีซั่นนี้โดยมีเป้าหมายอยู่ที่ดาวยิงวัย ยี่สิบสาม ปีที่เป็นส่วนเกินของสิงห์บลูแต่ด้วยราคานั้นที่ถูกตั้งเอาไว้นะครับสูงถึง สี่สิบ ล้านปอนด์ทางนายใหญ่ชาวสกอตแลนด์ยอมรับว่าไม่มีปัญญาที่เข้าถึงมันทำให้เราต้องล้มแผนโดยสิ้นเชิงเราต้องตัดใจซะนี่คือสิ่งที่เดวิดมอยกล่าว ถ้านั่นเป็นราคาถูกตั้งและก็นั่นคือสิ่งที่กำลังพูดถึงเราคงไม่เข้าถึงเราไม่มีเงินมากขนาดนั้นและเราไม่มีเงินที่จะซื้อกองหน้าด้วยราคาขนาดนั้นด้วย และนั่นเป็นตัวเลขทั้งหมดที่เรามีหรือเปล่าอาจจะเป็นอย่างนั้นแต่คุณไม่มีทางรู้เลยที่นี่ผมไม่คิดว่าเราจะใช้เงินมากขนาดนั้นเพื่อตัวนักเตะเพียงคนเดียวมันคงเซอร์ไพรส์มากหากเราทำมันไป สำหรับข่าวต่อไปครับพร้อมสู้แย่งชิงโทนี่ เอเวอร์ตันคู่แข่งในลีกของเลสเตอร์ซิตี้นะครับกำลังเตรียมที่เสนอราคาเพื่อเซ็นสัญญากับอีวานโทนี่กองหน้าดาวรุ่งของเบรนท์ฟอร์ดซึ่งก่อนหน้านี้เลสเตอร์เคยเชื่อมโยงกับกองหน้าวัย ยี่สิบห้า ปีพร้อมกับอาร์เซนอล ลีดเวสต์แฮมแล้วก็วูฟแฮมตันโทนี่ย้ายมาจากนอตแฮมตันทาวน์มาอยู่กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดด้วยค่าตัวเพียง สองแสน ปอนด์เท่านั้น เมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบห้า ได้มาเล่นในพรีเมียร์ลีกไปเพียง สอง เกม แล้วก็จบข่าวนะครับจนมาถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบแปด นะครับนิวคาสเซิลมีการตัดสินใจขายให้กับโทนี่ให้กับปีเตอร์โบโรที่เล่นอยู่ในลีกวันเขาปรับตัวเล่นในลีกวันไม่ยากเย็นเพราะทุกสโมสรที่เล่นด้วยสัญญายืมตัวไม่ว่าจะเป็นบาร์นสลีย์ชูลูฟบิลลี่ สคานเทอร์ วีแกน ต่างเล่นอยู่ในลีกวันทั้งหมด มีสถิติทั้งหมด สิบหก ประตูจาก สี่สิบสี่ เกมในซีซั่นแรก แล้วก็ ยี่สิบสี่ ประตูจาก สามสิบสอง เกม ในซีซั่นต่อมา ถัดมานะครับ โทนี่ครองดาวซัลโวลีกวัน แล้วก็ถูกจับตามองจากหลายสโมสร เบรนท์ฟอร์ดที่อกหักหลายครั้งในการเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกในต้องขาย สอง ตัวรุกอย่างโอลิสวัตกิน กับซาอิสเบนนาวา จึงต้องไปคว้าตัวของโทนี่ที่มีค่าตัวเบื้องต้นเพียง ห้า ล้านปอนด์เท่านั้น และอาจจะเพิ่มเป็น สิบ ล้านปอนด์ตามเงื่อนไขของโบนัส แล้วใครจะเชื่อว่าถึงตอนนี้นะครับ โทนี่ซัลโวไปแล้วทั้งหมด สามสิบ ประตูในแชมเปี้ยนชิพ ขณะที่ซีซั่นนี้ยังไม่สิ้นสุดนะครับ จากดาวซัลโวลีกวันเนี่ยกำลังจะกลายเป็นดาวซัลโวแชมเปี้ยนชิพ และซีซั่นหน้าเนี่ยโทนี่ปรารถนาที่จะเสนอชื่อของตัวเองโลดแล่นในเวทีของพรีเมียร์ลีกบ้าง เป้าหมายแรกคือการพาเบรนท์ฟอร์ดเลื่อนชั้นเข้าในรอบเพลย์ออฟ โทนี่มีความเร็วความแข็งแกร่ง และที่สำคัญสามารถจบสกอร์ได้อย่างเฉียบคม แค่ สาม อย่างนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับที่ทำให้เนี่ยเขาเอาตัวรอดสบายๆในพรีเมียร์ลีก เหมือนอย่างที่วัสกินกำลังทำอยู่ในแอสตันวิลล่า ดิแอตแลนติกนะครับสื่อชั้นนำของกีฬานะครับรายงานว่าเลสเตอร์และก็เอเวอร์ตันเนี่ยเป็นหนึ่งในหลายๆสโมสรที่กำลังยื่นข้อเสนอให้กับโทนี่ในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะในช่วงที่กำลังจะมาถึงนี้ สำหรับข่าวต่อไป เอ็น ดี ดี อยู่ในลิสต์ของผี การตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของพอล ป็อกบาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะส่งผลกระทบต่อเลสเตอร์ตามรายงานของปอล ป็อกบาถูกเชื่อมโยงหลายครั้งกับการย้ายออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ด โดยซูเปอร์สตาร์อย่างมิโดราอูรานะครับมีการเปิดเผยต่อสาธารณะว่ากองกลางรายนี้ต้องการออกจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทันที อย่างไรก็ตามนะครับโซชาหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะรั้งเขาไว้อยู่กับทีมต่อไป และก็เตรียมเจรจามอบค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เป็นระยะเวลา สี่ ปี ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าพวกเขาไม่ต้องการเสี่ยงที่จะเสียสตาร์เลือดน้ำหอมออกไปแบบฟรีๆหลังจบฤดูกาลนี้ แล้วก็ย่างยิ่งว่าในการเจรจาสัญญาเนี่ยเริ่มในเดือนนี้ โดยแมนยูยินดีที่จะให้นักเตะวัย แปด ปีรายนี้ได้รับค่าเหนื่อยตอบแทนสูงสุด อีกไม่นานนะครับป็อกบาก็จะเข้าสู่ปีสุดท้ายของข้อตกลงในปัจจุบันของเขากับแมนยู และหากไม่เซ็นสัญญาฉบับใหม่เนี่ยกับต้นสังกัด เขาก็สามารถย้ายออกจากทีมได้แบบฟรีๆเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลหน้า หรืออีกหนึ่งทางของแมนยูนะครับสามารถเลือกที่จะรับเงินในช่วงซัมเมอร์นี้ หากเป็นเช่นนั้นจริงเนี่ยก็มีการกล่าวกันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีการตั้งค่าตัวของป็อกบาไว้ที่ แปดสิบ ล้านปอนด์ โดยอดีตสโมสรเดิมของเขาอย่างยูเวนตุส และก็เรอัลมาดริดต่างให้ความสนใจในการเซ็นสัญญากับปอล ป็อกบาด้วย สำหรับข่าวต่อมา มีข่าวลือนะครับว่าเลสเตอร์นั้นกำลังที่จะปิดฉากการย้ายทีมของโรบิน โกเซนส์ที่มีรายงานใหม่จากอิตาลีในช่วงค่ำคืน ชี้ชัดว่าอาจจะทำข้อตกลงไม่เสร็จ โดยตุสโตเมคาโตเว็บสื่อดังของอิตาลีรายงานเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าเลสเตอร์นั้นได้เพิ่มความสนใจในแข้งทีมชาติเยอรมนีที่มีข่าวตกลงค่าธรรมเนียมประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดหก ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามนะครับซึ่งตอนนี้กันโซเมคาโตเนี่ยคาดการว่าราคาของเขาอาจจะสูงขึ้นหลังจากที่โกเซนยิงประตูไปแล้วทั้งหมด สิบ ประตูในซีเรียอานัดที่เสมอ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งกับซัสซูโอโล บางทีอาจจะสำคัญกว่านั้นอาจจะอ้างว่าแข้งวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ต้องการที่จะอยู่ในอิตาลีและก็เข้าร่วมกับอินเตอร์มิลานหรือยูเวนตุสระบุว่าเลสเตอร์นั้นใกล้ที่จะปิดดีลโกเซนที่จะเสริมแต่เสริมว่าคำตอบรับสุดท้ายไม่ได้พูด มีการกล่าวกันอีกว่าเปาโล บาสโดนะครับซึ่งเป็นตัวกลางที่รับการเจรจาข้อตกลงเพื่อให้ผู้เล่นเข้าร่วมเลสเตอร์แต่โกเซนและพ่อของเขาเนี่ยซึ่งดูแลผลประโยชน์ของเขา เขาเปิดเผยว่าเขาอยากย้ายทีมภายในอิตาลีด้วยการเสนอค่าเหนื่อยราว ยี่สิบหก ล้านปอนด์อินเตอร์เพิ่งคว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอามาครองได้สำเร็จแล้วก็มีการปิดฉากคว้าแชมป์ระยะเวลา เก้า ปีของยูเวนตุสในฐานะแชมเปี้ยนอินเตอร์มิลานไตร่ตรองลีแล้วว่าสตีเวนจาง ประธานสโมสรอินเตอร์มิลานของอิตาลี จะสามารถยอมรับเงื่อนไขดังกล่าวในการเซ็นสัญญากับโกเซนเป็นของขวัญให้กับกุนซืออันโตนิโอคอนเต้หรือไม่เลสเตอร์ทำการค้ากับอาตาลันตาในช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมาโดยแย่งทิโมธีคาสเตเย่ฟูลแบ็กมาร่วมทัพซึ่งตอนนี้นะครับเลสเตอร์ยังเชื่อมโยงกับโกเซนพร้อมกับเชลซีแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้โกเซนสามารถเล่นในตำแหน่งฟูลแบ็กแล้วก็วิงแบ็กแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะถูกส่งเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายในฤดูกาลนี้เขายิงไปแล้วทั้งหมด สิบเอ็ด ประตูกับแปดแอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมด สามสิบเก้า นัดในทุกรายการ สำหรับข่าวต่อมาหากเชลซีคว้าฮาแลนด์เสริมทัพจริงนะครับเลสเตอร์จะรับประโยชน์อย่างมากในเรื่องนี้โดยเชลซีนะครับเป็นหนึ่งในสี่สโมสรในพรีเมียร์ลีกที่เชื่อมโยงกับเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์ซึ่งเป็นการวางแผนในการย้ายทีมของเลสเตอร์ดูง่ายขึ้นเลสเตอร์ก้าวหน้าต่อไปในฤดูกาลนี้แล้วก็ไม่น่าอยู่นิ่งกับแข้งเป้าหมายที่อยู่ในลิสต์การซื้อขายของเบรนดอน โรดเจอร์มีกองหน้าชั้นนำสองคนอย่างจิมมี่วาร์ดี้และก็เคลิซี่เฮนาโซในการทำทีมของเขาแต่สโมสรเนี่ยกำลังเชื่อมโยงกับการเสริมทัพในเกมรุกอีกคน และการซื้อขายที่กำลังจะเกิดขึ้นของฮาแลนด์นะครับกับเชลซีจะสามารถจุดประกายเอฟเฟกต์โดมิโนที่เลสเตอร์จะสามารถใช้ประโยชน์ กองหน้าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์วัย ยี่สิบ ปีรายนี้พร้อมจะย้ายออกจากทีมเพื่อหาเงินก้อนโตและมี สี่ ทีมนะครับในพรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนซิตี้ลิเวอร์พูลและก็เชลซีกำลังอยู่ในช่วงการเจรจาสัญญากับแข้งรายนี้หากเชลซีประสบความสำเร็จในการเซ็นสัญญากับเขาก็จะปูทางให้แทมมี่อับราฮัมย้ายออกจากสแตมฟอร์ดบริดจ์ในเร็วขึ้นหลังจากที่โทมัสทูเคิลนะครับมารับงานแทนที่แฟรงค์แลมพาร์ดในเดือนมกราคมทำให้อับราฮัมมีโอกาสลงสนามน้อยลงแล้วก็มีรายงานว่าแข้งวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้พร้อมที่ย้ายออกจากทีมด้วยค่าเหนื่อย สี่สิบ ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ข้อตกลงทั้งฮาแลนด์และก็กองหน้าคนอื่นๆนะครับที่จะมาถึงที่นี่ก็จะเพิ่มโอกาสให้กับเลสเตอร์ในการจอดลงของอับราฮัมด้วย สำหรับข่าวต่อไปครับเลสเตอร์พร้อมโละสี่แข้งระดมทุนแย่งชิงเอดูอาร์จากคู่แข่งพรีเมียร์ลีกเลสเตอร์ยังคงมั่นใจในการเอาชนะการแข่งขัน ยี่สิบ ล้านปอนด์สำหรับออชอนเอดูอาร์ในขณะที่อัมซาโซรีนะครับคริสเตียนฟลุกและก็เวสมอร์แกนคาดว่าจะออกเดินทางตามรายงานของเดอะเทเลกราฟโดยสื่อดังแดนเมืองผู้ดีนะครับรายงานว่าเลสเตอร์ยังคงเชื่อมั่นว่าสโมสรนั้นจะชนะการแข่งขันสำหรับศูนย์หน้าฝีเท้าดีซึ่งจะเชื่อมโยงกับทุกสโมสรในพรีเมียร์ลีกใน สอง ปีที่ผ่านมา โดยเอดูอาร์นะครับเหลือสัญญาอีกไม่เกิน สิบสอง เดือนกับเซลติกและพร้อมที่จะออกจากทีมนะครับด้วยค่าตัว ยี่สิบ ล้านปอนด์แม้เป็นฤดูกาลที่น่าเศร้าของเซลติกในฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด แต่แข้งทีมชาติฝรั่งเศสรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้ก็ยังคงไล่ล่าตาข่ายได้อย่างต่อเนื่อง โดยทำประตูไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ประตูของเขาในฤดูกาลนี้ แต่ด้วยความพ่ายแพ้ต่อเรนเจอร์ สี่ ประตูต่อหนึ่ง เมื่อวันอาทิตย์ที่ สอง พฤษภาคมที่ผ่านมา มอร์แกนและก็ฟุกนะครับเป็นนักเตะคนสำคัญของเลสเตอร์ที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกปี สองพันสิบหก นะครับซึ่งทั้งคู่เนี่ยย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวในเดือนกรกฎาคม โดยสโมสรอาจจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับพวกเขา ส่วนอับซาโซรีนะครับอยู่ในลิสต์รายชื่อการขายออกจากทีมด้วยเช่นเดียวกัน โดยตกเป็นแข้งสำรองนะครับของวินเฟรดเอนดิดีและก็นอมปาลิสเมนดี้ตามลำดับ ซึ่งซาอุดีเนี่ยมีการเชื่อมโยงกับนิวคาสเซิลและก็เวสต์บอมในเดือนมกราคมที่ผ่านมา ด้านเซนกิตฮุนแดนะครับก็จะกลับไปที่โรม่าหลังจากที่ยืมตัวของเลสเตอร์ล้มเหลว หลังแข้งทีมชาติตุรกีไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามในพรีเมียร์ลีกตั้งแต่เดือนธันวาคม และทำผลงานเพียงเล็กน้อย เทียบกับค่าตัว สิบแปด ล้านปอนด์สำหรับเงื่อนไขในการซื้อขาดเขามาร่วมทัพ นี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของ Leicester City นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ